โล4 โลเนี่ยสวยๆน่ารักกระปุกลูก <laughs> ดูแต่ลูกใหญ่มาดูลูกเล็กบ้าง
เยอะ ใช่
ค่ะ
แน่นๆเลย
4 โลเลย 4 โลกว่า
อ๋อแน่นๆเลย นี่กินวันหลังเนาะ ลูกเมื่อกี้ก็สวย แต่ว่าไม่มีใครจับกล้องให้ พ่อค้าไม่ว่างนะพี่เนาะ
ใช่ที่สวย
สวย
ลูกนี้เนื้อไหนครับ
ลูกนี้เป็นห่ามกรอบค่ะ
ห่ามกรอบนะครับ จะเอาแข็งลูกค้าไว้ทานหลายวันเนาะ
อะไรวะ
ไม่แข็งนะตาห่ามกรอบนี่คือไม่แข็ง
อ๋อ
ไม่แข็งนะลูกค้าเนาะ ลูกชายมาซื้อไม่ถูกใจคุณแม่มาเอง
มาแห้งให้เขามาซื้อลูกเขยลูกเขยอ้วนๆน่ะ
<laughs> ลูกเขยลูกเขยหรือลูกชายคะ อ๋อลูกเขย <laughs> ลูกเขยก็เหมือนลูกชายเดี๋ยวเนาะเป็นลูกเราแล้ว ตัวเองเรียกลูกดูก่อนนะ
เขาดูลูกใหญ่นี่ <laughs> ถอยไม่แน่นแล้วลูกให้ญ่
โอ อันนั้นเลงลูกใหญ่เลย
สุกแล้วใช่ไหมคะ
จ้าจ้าเดี๋ยวเจาะเนื้อให้ดูอีกทีนึงจ้ะ สวยไหม ค้าก็ถ่ายแม่ค้าก็ถ่าย
อ่ะ ได้
ชอบถ่าย
จะดีแล้วคนที่เขาไม่รู้ว่ามีทุเรียน
หนูก็ตามมาเยอะนะ
ตามมาเยอะ
หนูหนึ่งคนละ
นี่ก็หนึ่งคนหนึ่งแล้วอยู่ใกล้ๆยังไม่รู้มีทุเรียนกินเลย
<laughs> อ๋อหนูมาจากลาดกระบังเลยโอ้ FC ใช่ค่ะ
โอ้ลาดกระบังเลยเหรอโอ
ลาดกระบัง
้ อย่างเงี้ยไม่โดนหลอกซื้ออย่างนี้ดีกว่า
ใช่ แพงหน่อยแต่ว่าดีแต่ข้างถนนถูก
ที่ เราไปสั่งออนไลน์เมื่อวันที่13อ่ะ เพจของมาอะไรนะ แม่จังอะไรเนี่ย โอ้โดนไปเยอะเลย
เออ
เอา
หนูว่าสั่งตามเพจมันหาอร่อยยากค่ะ
แล้วก็อร่อยไม่อร่อยโดนโกงอีกนะคะไม่ได้กินอีกนะคะ
ใช่ใช่ ใช่ค่ะ
เยอะเลยคนที่โอนเงินมาแล้วไม่ได้กินเยอะเลย
เดี๋ยวนี้มิจฉาชีพมีเยอะ
เยอะใช่
ครับผม
ครับ
พวกนี้มันไม่กลัวบาปกรรมเลย เอาเงินก็ไปกินเขาไม่ว่า
มันเดี๋ยวตาหาย
สวยไหมพ่อค้า อู้ จุกมากเลย
เท่าไหร่คะ
ทุเรียนมาอีกแล้ว
ได้กี่โล
4 โลได้เนื้อ2 โลกว่าอย่าบอกใครนะ แล้วงานจะเข้าไหมคะ
ไม่รู้คุ้มไม่คุ้มนะคิดเอา
งานจะเข้าไหมคะ เข้านี่คือเอาแต่แบบนี้แบบนี้แล้วก็ไม่มีให้เขาโอ้เดี๋ยวคิดตังก่อนโอเคแล้วค่ะพ่อค้าเดี๋ยวคิดตังลูกค้าก่อน
<laughs> โห ยกทีกล้ามขึ้น